1,200 เป็นเบอร์กลางทั่วโลกกสทช.จำไว้ แล้วทีนี้ นี่คือบทเพลงของเฉลิมพลมาลคำผมติดต่อสื่อสารกับคนต่างชาตินะนี่นะอย่าไปเปลี่ยนนะ คุณไม่มีตังจ่ายนะเวลาปรับนะ ติดลบอยู่เรื่อยๆนะ ติดลบอยู่เรื่อยๆนะ จำไว้นะครับนะ คุณเคยเห็นฝรั่งมังค่าไหม ยกตัวอย่างเช่น iPhone ผมบอกว่าไล่ดีๆก่อนนะเวลาเล่นนะ iPhone นะเวลานั้นอยากได้ของผมนะ เวลาผมฟ้องกลับผมเปลี่ยนเป็นสาลี่แล้วนะ สาลี่โฟนนะ จำไว้นะครับนะ จำไว้นะ ทีนี้ผมก็จะปิดพัดลมทีนี้ จำไว้นะครับนะ นี่คือเป็นคดีระดับโลกนะ แต่ผมจะใช้ คำสุภาษิตของนักธุรกิจนะ คนล้มอย่าข้าม นะครับ นี่คือป๋าเฉลิมพลมาลคำ 100,000 ปอนด์ เท่ากับ8 ล้านบาทนะ8 ล้านบาท เซ็นได้ เซ็นได้เซ็นได้แต่ต้องมี เอกสารออกมาแล้วส่งมาให้ ทีนี้เชื่อไหมครับ ผมเปิดตัวนี้นะ เอกสารของผมนะ ไม่ใช่น้อยๆนะถ้าผมเปิดจริงๆนะนี่คือเป็นการทำงานร่วมกันกับ บุคคลใดบุคคลหนึ่งที่เข้าใจในการทำงานผมนะ 100,000 ปอนด์เท่ากับ8 ล้านบาทเงินไทย นี่เป็นบทเพลงของคุณพี่เฉลิมพลมาลคำ 50 50 ก็คือ 100% 100% 10% พวกผมต้องเอาไปตั้งกองทุนไว้ให้ เพื่อที่จะทำสาธารณประโยชน์ จำไว้นะครับนะ ผมจะกินอยู่ที่100,000ไม่ใช่ ผมจะกินอยู่ที่ 50% เต็ม แต่ผมจะมาตั้งกองทุนที่สกลนครไว้ เพราะว่าผมฝากชีวิตไว้กับ ไทยสกลนคร จำไว้นะครับนะ คำว่าอิจฉาตาร้อน มี จำไว้นะครับนะ อิจฉาตาร้อนมี คนที่ซื้อของพวกนี้เข้ามา ซื้อใบวุฒิบัตรหรือแม้กระทั่ง ที่อยู่ตามบ้านเราท้องไม่ใช่ ที่อยู่ตามบ้านเราเห็นไหมครับ จำไว้นะ เราเกิดมารุ่นนี้ ทำยังไงเราถึงจะได้สิทธิบัตร หรือ โลโก้ นะ ก็มีแต่เล่นการพนันอย่างเดียวนะ ผมบอกแล้วว่า เกาะฮาวายไม่มีในแผนที่โลก นะ ผมพูดครั้งเดียวจะไปอธิบายเยอะก็ไม่ได้ ตัวไหนไม่มีแผนที่ในโลก นั่นคือเป็นอสังหาริมทรัพย์ของผมนะ จำไว้นะครับนะคนทั่วโลกนะ อย่าลืมนะ เพลงบิลลี่โอแกน นั่นคือเป็นบทเพลงลาออกนะสจ.มงคลคูสกุล นะ อย่าลืมนะ ซันมูวี่ บริษัทซันมูวี่เป็นผู้ผลิตหนังดัง ไปทั่วโลกนะ ก่อนหน้า คุณใช้บัตรใคร ลงบัตรเครดิต นายวุฒิศักดิ์ทวีชัยผมจะเพ่งเล็งคุณคนเดียวนะ กรุณาให้การกับชาวจังหวัดอุดรธานีด้วยนะ ช่องซันมูวี่ หรือแม้กระทั่งดิสคัฟเวอรี่ ก็คือสำรวจโลกนะ จำไว้หน่อยนะ นายวุฒิศักดิ์ทวีชัย คุณเคยรู้จักหมายเลขส่วนกลางไหม 1,200 นะ นั่นคือเบอร์โทรศัพท์ Information หรือว่าเทคโนโลยี Communication การสื่อสาร World World ก็คือโลกนะ อย่ามั่วนะอย่าคิดว่าตัวเองเก่งนะแต่ละคนนะคนเฒ่าคนแก่อยู่ในหมู่บ้านเอื้ออาทรสกลนคร นะ เอาอีกไหมเอาอีกไหม พระมหากษัตริย์ไทยมีอำนาจเกินไป การบริหารงานแบบเกรงใจมีก็เพราะว่าติดตรงที่ไหน คนของสำนักพระ ราชวัง ถ้างั้นประเทศไทยจะไม่เดินหน้ามีแต่ถอยหลังอย่างเดียวจำไว้นะครับนะ <coughs> ขออนุญาตไอก่อนนะจำไว้นะครับนะ ถ้าคุณไม่แน่ใจ ในเรื่องของคุณยายกกสำโฮงเสียชีวิต มีบุคคลใดบุคคลหนึ่งเดินไปก้มกราบ นั่นคือครูใหญ่พวกเองอยากจะใส่ผู้อำนวยการก็ใส่ได้ แต่พวกผมเรียก ครูใหญ่ หรือว่า Teacher Big จำไว้นะครับนะ เคยสังเกตไหม น้ำบิ๊กอาเจ ซึ่งเป็นก๊าซทำไมแยกออกจากโคคาโคล่ามาเป็นบิ๊กอาเจ จำไว้หน่อยนะ มันเยอะอยู่นะ อย่าลืมนะ